ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ เรื่องพงพีแห่งความลืม เรื่องราวพระผู้ดงในป่าลึก ณ กลางป่าดงดิบที่ยังไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไป สถานที่ซึ่งแสงแดดแทบจะไม่อาจส่องถึง ป่าแห่งนี้เป็นที่รู้จักในนามว่า ป่าผู้ดง ชื่อที่ฟังดูแปลกและน่ากลัวทั้งยังเปี่ยมด้วยความลึกลับ ราวกับมันปกคลุมด้วยพลังอำนาจบางอย่างที่มนุษย์ธรรมดาไม่ควรเข้าใกล้ เสียงลมกระซิบที่หวิดหวิวผ่านใบไม้ดูกลายเป็นเสียงกระซิบแปลกประหลาด หนาแน่นด้วยเถาวัลย์น้ำและหมอกควันเบาบาง ราวกับเป็นอาณาเขตที่แยกตัวออกจากโลกภายนอก หลายร้อยปีที่ผ่านมานี้ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ป่าผู้ดงเล่าขานถึงเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเคยใช้ชีวิตและจำศีลอยู่ในป่าแห่งนี้ ชื่อของพระภิกษุผู้นั้นไม่มีใครจดจำได้ แต่ชื่อของท่านถูกเล่าขานว่า พระผู้ดง นักบวชผู้เดินทางลึกเข้าไปในป่าเพื่อแสวงหาความหลุดพ้น แต่กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่านไม่ได้กลับออกมาอีกเลยตั้งแต่นั้น ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าพระผู้ดงยังคงอยู่ในป่าลึกนั้น ขณะที่บางคนคิดว่าท่านได้ตายไปแล้ว แต่ร่างของท่านยังไม่เคยถูกพบเจอ มีเพียงเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงแปลกๆ ที่ดังขึ้นมาจากป่าลึกในค่ำคืนบางวัน บ้างก็เป็นเสียงพระสวด บ้างก็เป็นเสียงเพรียกแห่งความทุกข์ทรมาน บทที่หนึ่ง ก้องและการเดินทางที่เริ่มต้น วันหนึ่งก้องชายหนุ่มผู้กล้าหาญจากหมู่บ้านใกล้ป่าพุดดงตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าลึกเพื่อค้นหาสมุนไพรที่หาได้ยาก แม่ของเขาป่วยหนักจนแทบจะไม่มีวิธีรักษาอื่นๆแล้ว สมุนไพรชนิดหนึ่งที่เชื่อว่ามีสรรพคุณพิเศษมีอยู่ในป่าผู้ดงเท่านั้น ชายหนุ่มไม่สนใจคำเตือนที่ได้รับมาหลายต่อหลายครั้ง เขาเชื่อว่าเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับป่าลี้ลับเหล่านั้นเป็นเพียงความกลัวที่ถูกขยายเกินความจริง เช้าตรู่ของวันนั้นก้องสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว เตรียมเสบียงและมีดไว้พร้อมสับ ก่อนจะออกเดินทางเข้าป่าลึก เสียงนกพิราบที่ร้องดังแว่วมาทำให้บรรยากาศรอบตัวดูนิ่ง และวังเวงมากกว่าปกติ แม้ท้องฟ้าจะยังคงสว่างไสว แต่อารมณ์หม่นหมองกลับปกคลุมจิตใจของเขา ตั้งแต่เด็กจนโตก้องได้ยินเรื่องเล่าถึงป่าผู้ดง แต่ไม่เคยเห็นใครที่เข้าไปในป่าแล้วกลับออกมาได้ บางคนหายตัวไปตลอดกาล บางคนก็กลับออกมาด้วยสภาพจิตใจที่สลาย ขออย่าให้มันเป็นแบบนั้นเลย ก้องพึมพำเบาๆกับตัวเอง ก่อนจะก้าวลึกเข้าไปในป่ายิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ ความเงียบยิ่งมากขึ้นจนถึงจุดหนึ่งเสียงของธรรมชาติ รอบตัวกลับหายไปอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้สูงใหญ่ที่เคยมีชีวิตชีวาดูเหมือนจะกลายเป็นเพียงภาพเงาของบางสิ่งที่ไม่มีชีวิต ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาอย่างเงียบเชียบก้องหยุดยืนมองรอบๆตัว รู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายโดยไม่มีที่มา เหมือนป่าแห่งนี้มีวิญญาณเฝ้ามองทุกย่างก้าวของเขา บทที่สอง การพบกับพระธุดงค์ ขณะที่ก้องกำลังเดินลึกเข้ามาในป่า รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งร่างกายของเขาหนักอึ้งแต่ใจยังคงมุ่งมั่น เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสยดสยองจนกระทั่งได้ยินเสียงเบาๆ ของพระสวดดังมาจากที่ไกลๆเสียงนั้นไม่ชัดเจน แต่ก็มีพลังอำนาจบางอย่างที่ดึงดูดให้ก้องต้องเดินไปทางนั้น ไม่ช้าไม่นานก้องก็มาพบกับพระภิกษุชรารูปร่างสูงใหญ่ ท่านนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งใหญ่โตจนรากของมันปกคลุมดินแทบจะทั้งหมด ต้นไม้มีลักษณะบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ราวกับมันถูกสร้างขึ้นจากพลังงานลึกลับบางอย่าง พระธุดงค์นั่งอยู่ตรงนั้นอย่างสงบดวงตาหลับแน่นิ่ง ท่ามกลางความมืดมนที่แผ่กระจายออกมาจากตัวท่าน ก้องรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านมาจากตัวพระธุดงค์ ความรู้สึกนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ลมหนาว แต่มันคือความเย็นของความตายที่กำลังล้อมรอบตัวเขา ท่านพลั้งเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเบิกโพลงจ้องมองก้องด้วยสายตาที่น่ากลัว ราวกับท่านรู้ทุกสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเขา เจ้ามาทำไมที่นี่ พระธุดงค์ถามเสียงแหบพร่า ก้องรู้สึกถึงความกดดันที่มากขึ้นในอากาศรอบตัว ทว่าเขายังคงตอบกลับไป เพราะผมมาตาหาสมุนไพรครับ แม่ของผมป่วยหนัก ผมจำเป็นต้องหามารักษาเธอ พระธุดงค์นิ่งไปสักครู่ก่อนจะตอบ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์เช่นเจ้าหากเจ้าต้องการสิ่งใดจากที่นี่ เจ้าจะต้องสละบางสิ่งเพื่อแลกเปลี่ยนเจ้าจะยอมไหม ก้องนิ่งเงียบรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ก่อตัวขึ้นในใจ แต่ภาพของแม่ที่ป่วยหนักทำให้เขาต้องตัดสินใจตอบกลับไป ผมยอมครับ พระธุดงค์มองดูเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปช้าๆ จากความเย็นชาไปสู่บางอย่างที่คล้ายกับความเวทนา ท่านพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะชี้ไปทางลึกของป่า เดินตามทางนี้ไปจงระวังสิ่งที่เจ้าจะได้พบ เพราะมันอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าอยากพบ ก้องรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากคำพูดของพระผู้ดง แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น เขาตัดสินใจเดินลึกเข้าไปตามทางที่ท่านบอก บทที่สาม เส้นทางสู่ความบ้าคลั่ง เมื่อก้องเดินลึกเข้าไปตามเส้นทางที่พระผู้ดงชี้นำ ความเงียบก็ยิ่งเข้าครอบงำทุกสิ่งรอบตัวเขา มันเป็นความเงียบที่น่าหวาดกลัว ไร้เสียงนกร้องหรือเสียงของสัตว์ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือใหญ่ ราวกับป่านี้ไร้ชีวิตไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ทุกอย่างหยุดนิ่งอย่างไม่ปกติ ลมที่เคยพัดผ่านใบไม้ก็สงบลง เหลือเพียงแต่เสียงฝีเท้าของก้องที่เดินไปตามเส้นทางที่บิดเบี้ยว และหายไปในความมืดมน ต้นไม้รอบตัวของเขาเริ่มเปลี่ยนไปจากสีเขียวชอุ่ม กลายเป็นสีดำสนิทใบไม้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนสี แต่มันแห้งเหี่ยวและเปราะบาง รากของต้นไม้ที่ยื่นออกมาจากดินดูเหมือน มันกำลังเคลื่อนไหวไปตามจังหวะการเดินของเขา กิ่งไม้สูงขึ้นจากพื้นดินและโอบล้อมเส้นทางราวกับมือของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่พยายามดึงดูดเขาเข้าสู่ความมืดมนที่ไร้สิ้นสุด ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อกลุ่มหัวใจของก้อง แม้เขาจะพยายามก้าวเดินต่อไป แต่ก็รู้สึกเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปในเส้นทางแห่งความลึกลับนี้ เสียงของใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำฟังดังกว่าปกติ ขณะที่บรรยากาศรอบตัวเริ่มบีบคั้น การหายใจของก้องเริ่มถี่ขึ้น เขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังติดตามเขาจากด้านหลัง ทุกครั้งที่เขาหันไปมองก็ไม่พบสิ่งใดแต่ลึกๆในใจ เขารู้สึกว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ใกล้ๆเพียงแต่ยังไม่เปิดเผยตัว ยิ่งเดินไปลึกเท่าไรเส้นทางที่เคยดูชัดเจนก็เริ่มเลือนหายไป เหลือเพียงเงาลางๆ ของทางเดินที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และรากไม้ที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปพร้อมกับสายตาของก้อง ความรู้สึกหนาวเย็นแต่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขาไม่ใช่แค่เพราะอุณหภูมิที่ลดลง แต่เหมือนกับว่าความตายกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ จู่ๆเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากรอบทิศทาง เสียงนั้นไม่ได้ชัดเจน แต่ก็พอให้เขารู้สึกถึงการปรากฏตัวของบางสิ่ง เสียงเหล่านั้นราวกับเป็นเสียงจากสิ่งที่ไม่มีตัวตน สื่อสารกันด้วยภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่มันฟังเหมือนเป็นคำสวดหรือบทสาปที่ซ่อนเร้น ความกลัวท่วมท้นขึ้นในจิตใจของก้อง ความหวาดระแวงเริ่มครอบงำจิตใจเขา เขาเริ่มเห็นเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เคลื่อนไหวผ่านต้นไม้ เงานั้นปรากฏขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็ว แต่ทุกครั้งที่ก้องหันไปมองก็ไม่พบอะไรเลย มันเหมือนเงานั้นกำลังหลอกหลอนเขา ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัวด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวที่สั่งสม ก้องหยุดยืนหายใจแรงร่างกายของเขาหนักอึ้งแต่จิตใจยิ่งทุรนทุราย ราวกับว่าทุกย่างก้าวของเขากำลังนำพาไปสู่จุดจบที่เลวร้าย ขณะนั้นเองก้องได้ยินเสียงเหมือนเสียงลมหายใจหนักๆดังมาจากด้านหลังเขาหันขวับกลับไปดูแต่ก็ไม่พบสิ่งใด นอกจากเงาต้นไม้ที่ไหวไปมาตามลมที่พัดผ่าน เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา ก้องพยายามรวบรวมสติแล้วเดินต่อ แต่เสียงลมหายใจนั้นยังคงตามเขามาอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่เขาหยุดเสียงนั้นก็หยุดแต่เมื่อเขาก้าวเดิน เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามหลังเขาอยู่ ยิ่งก้องเดินเร็วเท่าไหร่ เสียงลมหายใจนั้นก็ยิ่งเร่งเร้าขึ้น ความหวาดกลัวที่สะสมมาเริ่มกลายเป็นความตื่นตระหนก ก้องหันไปดูอีกครั้งแต่ก็ยังไม่พบสิ่งใด แต่ในความมืดนั้นเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวที่สุด เงามืดขนาดใหญ่กำลังก้าวออกมาจากเงาของต้นไม้ เงานั้นมีลักษณะเป็นร่างมนุษย์แต่สูงใหญ่ผิดปกติ แขนยาวยื่นออกมาข้างหน้าราวกับจะคว้าตัวก้อง ดวงตาของเงานั้นเป็นสีแดงสว่างเหมือนเปลวไฟ ก้องยืนนิ่งในความตกใจร่างกายของเขาไม่สามารถขยับได้เลย ร่างเงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ก้องพยายามหายใจเข้าออก แต่ความหวาดกลัวทำให้ลมหายใจของเขาอ่อนแรง เสียงหัวใจเต้นรัวในหูจนเขาแทบจะไม่ได้ยินอะไรนอกจากความเงียบที่น่าสะพรึง เมื่อเงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ก้องมากขึ้น มันก็หยุดนิ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตาแดงฉานของมันจ้องตรงมาที่ก้อง เหมือนจะดูดกลืนทุกความคิดและความรู้สึกของเขาไป ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบที่ดังมาตลอดก็เริ่มชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่แค่เสียงกระซิบธรรมดา แต่เป็นเสียงของหลายชีวิตที่ถูกกลืนกินโดยป่าลึกลับนี้ เสียงนั้นแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของก้อง ราวกับมีคนจำนวนมากกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเขา ก้องพยายามกลั้นหายใจและตั้งสติ แต่ไม่ทันที่เขาจะทำอะไรร่างเงาดำก็ยื่นมือเข้ามาใกล้ มันไม่ได้สัมผัสเขาแต่ความรู้สึกเหมือนถูกกดดัน ทำให้เขาเริ่มอ่อนแรงลง ร่างกายของเขาอ่อนแอลงทีละนิดจนกระทั่งหัวเข่าของเขาทรุดลงกับพื้นดินอย่างช้าๆ ไม่มีทางหนี ไม่มีทางรอด เจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เสียงที่ดังออกมาจากเงานั้นทำให้ก้องตกใจ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไป แต่เป็นเสียงดังชัดเจนที่สะท้อนอยู่ในหัวของเขา ท่ามกลางความหวาดกลัวที่เต็มไปด้วยความมืดมน ก้องพยายามต่อสู้กับความรู้สึกบ้าคลั่งที่กำลังเข้าครอบงำจิตใจของเขา ความสิ้นหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจแต่ในขณะเดียวกัน ความหวังสุดท้ายของเขาคือการกลับไปหาแม่ที่ยังรออยู่ที่บ้าน เขาพยายามลุกขึ้นแม้ว่าร่างกายจะอ่อนแอและสั่นสะท้าน ก้องกัดฟันแล้วพยายามลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แขนขาของเขาไร้เรี่ยวแรงแต่ด้วยแรงใจที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด เขาตัดสินใจก้าวเดินต่อไป แม้ว่าเงามืดจะตามติดเขาอย่างไม่ลดละ บทที่สี่ เงามืดและความลวง หลังจากที่ก้องพยายามลุกขึ้น ท่ามกลางความหวาดกลัวที่บดบังทุกสติสัมปชัญญะ เขาก็พบว่าร่างกายของตัวเองหนักขึ้นทุกขณะ ราวกับว่ามีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังถ่วงเขาไว้ การก้าวเท้าเดินต่อไปนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขายังคงดึงดันก้าวไปข้างหน้า ความหวังเดียวของเขาคือการหาสมุนไพรและออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้ เงามืดขนาดใหญ่ที่ตามหลอกหลอนเขา ดูเหมือนจะคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ก้องพยายามเร่งฝีเท้า มันก็เร่งตามมากขึ้นเช่นกัน เสียงลมหายใจอันหนักหน่วงของมันกลายเป็นเสียงที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ราวกับว่าป่านี้ไม่ได้มีแค่เขากับเงาดำนั้น แต่มีสิ่งลี้ลับอื่นๆที่กำลังเฝ้ามองจากทุกมุม จู่ๆพื้นป่าที่เขาเดินไปก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ใบไม้แห้งที่เคยร่วงหล่นและบดบังพื้นดิน กลับเผยให้เห็นเส้นทางดินแดงที่ลึกลับ เส้นทางนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนในสายตาของเขา มันบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยรากไม้ที่ขดตัวเหมือนงู ก้องหยุดยืนมองเส้นทางนี้อย่างสงสัย แต่ก็ไม่กล้าหยุดอยู่นานนัก เพราะเงาดำนั้นยังคงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาเดินต่อไปตามเส้นทางใหม่ที่ปรากฏขึ้น เส้นทางนี้คดเคี้ยวราวกับไม่เคยมีคนผ่านมาก่อน และบรรยากาศรอบข้างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง หมอกที่เคยหนาทึบกลับเริ่มจางลง แต่ความมืดก็ไม่ได้หายไป เพียงแต่ถูกแทนที่ด้วยแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องผ่านยอดไม้ลงมา บรรยากาศที่เงียบงันทำให้ทุกเสียงกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ชัดเจน ขณะที่ก้องก้าวเดินไปเสียงกระซิบที่เคยได้ยินจากป่าลึกเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิมมันเป็นเสียงพูดที่เขาไม่เข้าใจ แต่กลับรู้สึกถึงความหม่นหมองและความเจ็บปวดในทุกคำพูด เสียงนั้นไม่เพียงแต่ดังก้องในหูของเขาแต่มันแทรกซึมเข้าไปในจิตใจ เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังสื่อสารกับเขาในระดับที่ลึกกว่านั้น จู่ๆเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เส้นทางที่เขาเดินไปนั้นดูเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด ทุกครั้งที่เขามองไกลออกไป เส้นทางกลับทอดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ราวกับว่าเขาถูกพันธนาการไว้ในห้วงแห่งความลวง สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเส้นทางออกกลับกลายเป็นเขาวงกตที่ไร้ทางหนี ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเขารู้สึกว่าทุกย่างก้าวที่เดินนั้นไม่ได้พาเขาไปสู่จุดหมายใดๆ ขณะที่ก้องยังคงเดินไปอย่างไม่รู้ทิศทาง เขาก็เริ่มเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เงาที่เคยไล่ตามเขามาบัดนี้ไม่ได้อยู่ด้านหลังเขาอีกต่อไป แต่มันโผล่ออกมาตรงหน้าห่างจากเขาไม่กี่เมตร เงาดำนั้นยืนนิ่งตรงหน้าเขา แขนยาวของมันยื่นออกมาราวกับจะคว้าก้องเข้าไปในอ้อมแขนของมัน ดวงตาสีแดงของมันยังคงส่องประกายอย่างน่าสยดสยอง แต่ครั้งนี้ก้องไม่ได้เห็นเพียงเงาของมันเท่านั้น แต่กลับเห็นเงารูปร่างมนุษย์อื่นๆ ปรากฏอยู่ด้านหลังเงาดำนั้นอีกหลายเงา ทุกเงามีรูปร่างและขนาดต่างกันไป แต่สิ่งที่พวกมันมีเหมือนกันคือดวงตาที่เป็นสีแดงและเงาที่ไม่เหมือนมนุษย์ เงาเหล่านี้ไม่ได้เคลื่อนไหวแต่ยืนรอบๆ เขาราวกับกำลังเฝ้ามองการต่อสู้ในใจของเขา ก้องเริ่มรับรู้ได้ ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่นั้น ไม่ใช่เพียงสิ่งลี้ลับในป่าลึก แต่มันคือสิ่งที่อาจมาจากจิตใต้สำนึกของเขาเองก้องถอยหลังไปอย่างช้าๆ แต่ขาทั้งสองข้างของเขากลับหนักขึ้นจนแทบจะยกไม่ไหว ความรู้สึกเหมือนถูกดึงรั้งไว้จากแรงลึกลับยิ่งทำให้เขาหวาดกลัวขึ้นกว่าเดิม ทุกครั้งที่เขาพยายามก้าวถอยห่างจากเงานั้น ร่างกายของเขาก็จะรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไป ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบที่ดังก้องอยู่ในหัวของเขากลับเปลี่ยนไป เสียงหนึ่งเสียงดังกว่าทุกเสียงที่เคยได้ยินมันฟังชัดเจนกว่าครั้งก่อน ราวกับว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่คุ้นเคยเสียงนั้นพูดขึ้นด้วยภาษาที่ก้องเข้าใจได้ มันเป็นเสียงของหญิงชราคนหนึ่งที่เขารู้จักดี เสียงที่อบอุ่นและแฝงด้วยความห่วงใย ก้องอย่าเดินต่อไปอีกเลยลูกจะไม่ได้กลับมาแล้ว เสียงนั้นกระซิบอยู่ใกล้หูของเขาเสียงนี้คือเสียงของแม่ที่ป่วยหนักของเขา ก้องรู้สึกสับสนไม่แน่ใจว่านี่คือเสียงที่เกิดจากจิตใจของเขาเอง หรือเป็นเสียงของสิ่งลี้ลับที่กำลังล่อลวงเขา เขาหยุดยืนนิ่งจิตใจของเขาต่อสู้ระหว่างความกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง กับความห่วงใยต่อแม่ที่กำลังรอเขาอยู่ที่บ้าน แม่ก้องพึมพำกับตัวเอง ความสับสนทำให้เขาเริ่มเสียสมดุลทางจิตใจ ลูกต้องรีบกลับมาข้าไม่อยากเสียลูกไป เสียงของแม่ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆก้องพยายามหันไปมองรอบๆแต่ไม่พบใคร ร่างของเงามืดตรงหน้ากลับยังคงยืนจ้องเขาด้วยดวงตาสีแดงเพลิง มันไม่ได้ขยับเข้าใกล้ แต่ความรู้สึกว่ามันเฝ้ามองและพร้อมจะเข้าจู่โจมยังคงทำให้ก้องหวาดกลัวอย่างไม่ลดละ ท่ามกลางความสับสนก้องตัดสินใจทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะทำ เขาหยุดเดินแล้วหันหน้าไปหาเงาดำนั้น เขามองตรงเข้าไปในดวงตาสีแดงของมันด้วยความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง เงานั้นยังคงยืนนิ่งแต่เมื่อก้องมองตรงเข้าไป มันก็เริ่มขยับเล็กน้อยดวงตาของมันรีลงเหมือนมันกำลังจ้องลึกเข้าไปในจิตใจของก้อง เจ้ากลัวอะไร เงาดำนั้นถามขึ้นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกดดัน เสียงของมันก้องอยู่ในหัวของก้องและสะท้อนออกมาเหมือนเสียงของตัวเขาเอง คำถามนี้ทำให้ก้องนิ่งไปเขาไม่รู้ว่าจะตอบอะไร ความกลัวที่เคยปกคลุมจิตใจของเขากลับกลายเป็นความสงสัย เขากำลังกลัวสิ่งใด บทที่ห้าสัจธรรมของความลืมเลือน ก้องยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดที่เคยคุกคามเขา เสียงถามที่ก้องยินจากเงาดำยังคงสะท้อนในจิตใจ เจ้ากลัวอะไร คำถามนี้ก้องอยู่ในหัวของเขาอย่างต่อเนื่อง ทำให้จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสน และความเครียดที่ไม่อาจต้านทานได้ ก้องเริ่มตระหนักถึงบางสิ่งความกลัวที่แท้จริงของเขาไม่ใช่เพียงแค่เงาดำ หรือสิ่งลี้ลับที่กำลังคุกคามเขาอยู่ในป่าลึกนี้ แต่เป็นสิ่งที่อยู่ลึกในจิตใจของเขาเอง เขากลัวการสูญเสียการสูญเสียคนที่เขารัก โดยเฉพาะแม่ที่กำลังป่วยหนักอยู่ที่บ้าน ความรู้สึกนั้นเป็นเหมือนดาบสองคม มันทำให้เขามีแรงเดินทางเข้ามาในป่าเพื่อหาทางรักษาแม่ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นตัวที่ทำให้เขาอ่อนแอลงในทุกก้าวที่เขาเดินต่อไป เมื่อก้องตระหนักถึงความจริงนี้เขาก็หายใจลึกๆ พยายามปล่อยความกลัวออกจากจิตใจของตน เขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาไม่อาจเข้าใจได้นั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบาก แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น หากเขาปล่อยให้ความกลัวนี้ครอบงำ เขาจะไม่มีทางออกจากป่านี้ได้ ก้องสูดหายใจเข้าลึกแล้วมองตรงไปยังเงาดำนั้นอีกครั้ง แม้ว่ามันยังคงน่าสะพรึงกลัว แต่ก้องก็รู้สึกได้ว่าความกลัวในใจของเขาเริ่มลดลง เขาก้าวเดินไปข้างหน้าช้าๆ ตรงเข้าหาเงาดำนั้นที่ยังคงจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีแดงเพลิง ร่างของเงาดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปตามการเคลื่อนไหวของก้อง มันค่อยๆถอยหลังทีละน้อยราวกับว่ากำลังสูญเสียพลังของมันไป เจ้ากลัวการสูญเสีย เสียงของเงาดำพูดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันฟังไม่ได้น่ากลัวเหมือนก่อนหน้านี้ มันคล้ายกับเสียงที่มาจากจิตใจของก้องเอง ใช่ ก้องตอบเสียงแผ่ว ข้ากลัวการสูญเสียแม่ข้ากลัวว่าจะไม่มีวันได้กลับไป เงาดำนั้นยืนนิ่งไปชั่วครู่ร่างของมันสั่นไหวเหมือนควันที่ถูกลมพัด แล้วมันก็พูดขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเศร้า เจ้ากำลังลืมความจริงไป ความตายคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การสูญเสียก็เช่นกันแต่การกลัวการสูญเสียทำให้เจ้าหลงทางในป่านี้ เจ้ากลัวสิ่งที่เจ้าไม่อาจควบคุมได้ แต่การยอมรับความจริงคือทางเดียวที่จะพาเจ้าออกจากความมืด คำพูดของเงาดำนั้นกระทบใจของก้องอย่างแรง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเขาถึงติดอยู่ในป่าที่น่ากลัวนี้มาตลอด สิ่งที่เขาเผชิญหน้าไม่ใช่เพียงป่าลึกลับ แต่เป็นป่าที่สร้างขึ้นจากความกลัวของเขาเอง การเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมา โดยตลอดคือกุญแจที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากที่นี่ ถ้าข้าต้องสูญเสียข้าจะยอมรับ ก้องพูดออกมาเสียงดัง ข้ารู้ว่าแม่อาจจะจากไป และข้าจะไม่มีวันทำอะไรได้เพื่อหยุดมัน แต่ข้ายังมีเวลาที่จะกลับไปหาแม่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เมื่อก้องพูดจบเงาดำนั้นก็เริ่มจางหายไป ช้าๆร่างของมันค่อยๆสลายกลายเป็นหมอกสีดำ แล้วจางหายไปในอากาศเหมือนความฝันเลือนราง เสียงกระซิบที่เคยคุกคามก้องก็ค่อยๆหายไปพร้อมกับเงาดำนั้น บรรยากาศรอบตัวเขาเริ่มกลับคืนสู่ความเงียบสงบของป่าธรรมชาติอีกครั้ง ก้องยืนอยู่ท่ามกลางความสงบหลังจากผ่านเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว ความรู้สึกโล่งใจปกคลุมจิตใจของเขาเขามองไปรอบๆ และพบว่าเส้นทางที่เขาตามหาอยู่นั้นชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เส้นทางที่บิดเบี้ยวเหมือนก่อนหน้านี้ แต่เป็นทางเดินที่นำไปสู่ปากทางออกของป่าลึกลับนี้ ก้องสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วเริ่มก้าวเดินต่อไป แม้จะเหนื่อยล้าและอ่อนแรงจากการต่อสู้กับความกลัวในใจของตน แต่ตอนนี้เขามีความหวังและความมุ่งมั่นที่จะเดินต่อไป เขาต้องกลับไปหาแม่ให้ทันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หลังจากที่ก้องออกจากป่าผู้ดง เขารู้สึกได้ว่าบางอย่างในชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไป การเผชิญหน้ากับความกลัวและความจริงทำให้เขามีความเข้มแข็งมากขึ้น เขาไม่กลัวการสูญเสียอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การยอมรับมันคือการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการแห่งความกลัว เมื่อก้องกลับถึงบ้านเขาพบว่าแม่ของเขายังรออยู่ แม้ว่าจะอ่อนแอแต่เธอก็ยังยิ้มให้เขาด้วยความรักและความห่วงใย ก้องนั่งลงข้างๆแม่กุมมือของเธอไว้แน่น และบอกกับเธอว่าเขาไม่กลัวอีกต่อไป แม่ข้าจะอยู่กับแม่จนถึงวินาทีสุดท้าย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แม่ของก้องยิ้มและพยักหน้าแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าชีวิตของเธอกำลังจะสิ้นสุด แต่เธอก็รู้สึกสงบใจเมื่อเห็นลูกชายของเธอเข้าใจถึงความจริงของชีวิตและความตาย ในที่สุดก้องก็ได้เรียนรู้สัจธรรมของการยอมรับการสูญเสีย มันไม่ใช่เรื่องที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ และเมื่อเรายอมรับความจริงนั้นได้ เราก็จะพบความสงบสุขในจิตใจและในคืนหนึ่ง เมื่อดาวสุกใสเหนือท้องฟ้าแม่ของก้องได้จากไปอย่างสงบ ก้องยืนอยู่ข้างๆมองดูเธอเป็นครั้งสุดท้าย เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยต่อคนที่เขารักที่สุดในชีวิต การเดินทางของก้องในป่าลึกลับนั้นจบลงแล้ว แต่บทเรียนที่เขาได้จากมันจะอยู่กับเขาตลอดไป ขอบคุณที่รับชมนะ ค่ะ